เป็นการเข้าไปช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุ เส้นทางจากเชียงใหม่กลับเข้ากรุงเทพ
โทรหาตำรวจก่อน
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับ โพสต์โดยคนที่ใช้ Facebook ชื่อว่ามีเบอรี่นะครับ บอกว่ากลับจากเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะเข้ากรุงเทพ เจอรถประสบอุบัติเหตุต่อหน้า ผมกับครอบครัวก็เข้าไปช่วย ในรถมีผู้หญิงกับเด็ก2คน ช่วยผู้หญิงที่เป็นคุณแม่ออกมา จากนั้นก็ช่วยลูกนะครับไปตามหาเด็ก เห็นขาหนึ่งข้างเนี่ยโผล่มาจากซากรถ ก็เรียกให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันยก ก็ช่วยเด็กได้สำเร็จ พาไปส่งคุณหมอ คุณหมอบอกถ้าช่วยช้าจากนี้ไป 2 นาทีเนี่ยอาจจะเสียชีวิตนะครับ ก็ขอเตือนไว้สำหรับทุกคนขับรถควรคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีไปดูคลิปกันครับ
พี่เป็นไรปะครับ โทรหาตำรวจก่อน เป็นไรปะครับ ครับผม
จ้าจ้าใจเย็นจ้า
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับผม
ใจเย็นจ้า
ใจเย็นครับ
เฮ้ยเอาเหล็กใต้นั่นมาเร็ว
เหล็กมาก่อนเร็ว
เหล็กหน้านั่นน่ะ
เร็วมา ใจเย็นครับใจเย็นครับ มาครับ
มีเด็กอยู่ข้างในอะค่ะ
เด็กอยู่ข้างในครับออกมาได้ปะครับ
ช่วยด้วย อยู่ตรงไหนอะ น้องอยู่ไหนลูก
เดี๋ยวช่วยกันออกมาก่อน
ออกมาก่อนเอาคนออกมาก่อน
เอาคนออกมาก่อนเลย
น้อง
ทางดับเพลิงมาด้วย ทางดับเพลิง
ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวจ้าใจเย็นจ้าใจเย็นจ้า
ครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับติดหาเด็กก่อนหาเด็กก่อน
น้อง น้องลูก
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ขาเขาติด
เฮ้ยเด็กอยู่ข้างล่างโอ้เด็ก โอ้เด็กอยู่ข้างล่าง
เด็กมีสติเด็กมีสติอยู่
เด็กอยู่ข้างล่างครับ
มีเด็กอยู่ข้างล่าง
โอ้โห เดี๋ยวเด็กอยู่ครับ โอ้โหเดี๋ยว
เด็กอยู่ข้างล่างครับ
โอ้ย
ไปเดี๋ยวพลิกได้กันเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
โทรเรียกยัง
แม่โทรยัง
โทรยังโทรเรียกยัง
บอกแม่มีรถอ่ะบอกแม่มีรถอ่ะ
เฮ้ยคนไปไหนอ่ะ
นี่ครับเด็กอยู่ข้างล่าง
เด็กอยู่ข้างล่าง ไม่ได้เนี่ย
อย่าเพิ่งขยับครับ
ยกได้ปะ
ยกไหวไหม
ยกก่อนยกก่อนดีกว่า
มากันหลายๆคนช่วยหน่อยได้ไหม
ได้ยกได้ยกได้
เดี๋ยวมาช่วยกันยกเลย
เจมาเร็ว
เจมา
มา
พี่มาช่วยกันหน่อย
พี่ ช่วยยกหน่อยเร็ว
จ้าจ้าจ้าพี่มาช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยยกหน่อยครับ
พี่มาช่วยหน่อย
มาช่วยยกหน่อยครับ
ช่วยยกรถขึ้นหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเด็กกระดิกอยู่ครับเด็กกระดิกอยู่ครับ
พี่มาเร็วๆพี่ เดี๋ยวมายกด้านหลัง
ตรงไหนพี่
ยกข้างหลังมา
มาครับ
แล้วหาคนช่วยดึงเด็ก
เอาตรงไหนพี่
แล้วคนดึงเด็กคนหนึ่ง
ยกไปที่ดึงเด็กดึงเด็กนะ
เดี๋ยวมาช่วยยก
ดึงเด็ก เจมส์รอเจมส์รอดึงเด็ก
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง ดึงเด็กครับดึงเด็กครับ ค่อยค่อยค่อยเอาเด็กมาเด็กมา เด็กมาเด็กมาครับเด็กมาครับ โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าขยับอย่าเพิ่งขยับเด็กครับ
กี่คนกี่คน
เอาลงแล้ว ลงแล้วเอามาแล้วครับเด็กออกแล้ว
โอ้ระวังระวัง
เดี๋ยว
โอ้ยอีกอ่ะ เฮ้ย
บอล
ตำเลย
เดี๋ยวคนอยู่ตรงไหน
มีคนครับ
มีกี่คนมีกี่คน
ถามแม่เขาว่ามีกี่คน
เดี๋ยวยังมองไม่เห็นคนเลยอย่าเพิ่ง
รออยู่บนรถรออยู่บนรถ
คนก่อน
ประมาณหน้ารถฝั่งนู้น
ฮะ ไม่มีนะพี่
เดี๋ยวลูกอย่าขยับลูกอย่าขยับ
ขยับเด็กครับ
ใจเย็น
เดี๋ยวรอเปมาดีกว่า
คนไหม
เดี๋ยวรอเปมาครับเดี๋ยวเด็ก
พี่ติดต่อได้ยัง
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
มีเด็กอีกหรือเปล่า
เนี่ยครับคือคนเข้าไปช่วยบอกว่าเป็นจังหวะที่เห็นน้องเนี่ยกระดิกขา
ใช่ใช่
ก็เลยเนี่ยครับเรียกชาวบ้านมาช่วยแล้วก็พอช่วยได้เนี่ยนะครับคุณแม่ขาหักสองข้างนะครับแล้วก็น้องเนี่ยแขนซ้ายหัก ก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอบอกถ้าช้าไป2 นาทีโดนทับแบบนี้เนี่ยน้องเสียชีวิตแน่
นำส่งโรงพยาบาลรักษาอาการนะลูกนะ
ครับก็ชื่นชมกันในความมีน้ำใจของทุกๆคนที่ช่วยกันนะครับ
โอ้ยอันนี้ขออนุญาตเรื่องของการนั่งรถนะคะเด็กเด็กเนี่ยเรื่องของ seat belt สำคัญมากๆนะคะคือคุณพ่อคุณแม่เวลาขับรถไปจะเห็นบ่อยเลยที่เด็กมักจะนั่งตรงกลาง เด็กมักจะนั่งตรงกลางตรงเบาะหลังหรืออะไรก็ดีหรือนั่งตักคุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็นคนนั่งด้านข้างนะคะอันนี้หมายถึงกรณีทั่วๆไปนะคะยังไงแล้ว โอ้ นะระวังให้เยอะหน่อยนะคะให้กำลังใจนะคะหายเร็วๆนะลูกนะปลอดภัยละ